เรื่องมันเริ่มจากวิดีโอธรรมดาธรรมดาคลิปหนึ่งเลยครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้คลิปสั้นๆ แค่นี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จุดประเด็นให้คนถกกันข้ามประเทศระหว่างไทยกับเวียดนามเลยนะ กลายเป็นไวรัลดังขึ้นมาซะงั้น เอาล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ลองดูภาพนี้กันนะครับ ก็ดูเป็นภาพคนต่อคิวรอขึ้นบันไดเลื่อนปกติใช่ไหมครับ ก็ดูไม่มีอะไรเลย แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเนี่ย ภาพนี้มันน่าทึ่งแล้วก็แปลกใจมากๆเลยนะคำถามก็คือ เอ๊ะทำไมล่ะ มันมีอะไรพิเศษกันแน่ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย คือมันมีวิดีโอที่คนไทยเรายืนต่อแถวกันแบบ เป็นระเบียบมากๆ เพื่อรอขึ้นบันไดเลื่อนที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนี่แหละครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยมันถูกแชร์ว่อนเลยนะ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม แล้วหลังจากนั้นโอ้โห คอมเมนต์มาเพียบเลยครับ ส่วนใหญ่ก็คือทึ่งแล้วก็ชื่นชมกับภาพเล็ก ๆ ที่ได้เห็นกันนี่แหละครับ เอาละครับ แล้วไอ้ภาพบันไดเลื่อนที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ นะครับ เพราะพอคนเริ่มคุยกันปุ๊บ มันเปิดประเด็นไปสู่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการเข้าคิว และก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยรวมที่นักท่องเที่ยวเขาไปเจอมาตลอดทริปในเมืองไทยเลยครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่แบบโหน่าสนใจมากครับ มาจากนักท่องเที่ยวเวียดนามท่านหนึ่งเลย เขาเล่าว่าที่ประทับใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องต่อคิวนะ แต่มันลามไปถึงเรื่องบนถนนด้วย ลองนึกภาพตามกันนะครับ แท็กซี่เนี่ยจอดรอให้เราข้ามถนนแบบห่างออกไปตั้งหลายเมตรเลยนะ เพื่อให้เราข้ามแบบปลอดภัย ไม่มีการบีบแตรไล่ ไม่มีการมาจี้ท้าย คือไม่มีการแย่งกันเลยสักนิด ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาเคารพพื้นที่ส่วนรวมกันมากจริง ๆ ครับ น่าชื่นชมมาก แต่ที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือไอ้ความเป็นระเบียบแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีให้เห็นแค่ในที่ที่เป็นทางการอย่างสถานีรถไฟฟ้านะครับ แต่มันกลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปเลย ในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดานี่แหละ ซึ่งจุดนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขาเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆ ไปเลย แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับว่า เรื่องนี้มันฝังรากลึกขนาดไหน ต้องดูคอมเมนต์นี้เลยครับ เขาบอกว่าขนาดเรียกวินมอเตอร์ไซค์อะครับยังมีการต่อคิว คือปกติภาพจำเราเวลาเรียกวินมันจะดูวุ่นๆใช่ไหมครับ แต่นี่คือเข้าคิวรอ มันเลยทำให้เห็นชัดเลยว่าเฮ้ย นี่มันไม่ใช่กฎที่ใครมาบังคับนะ แต่มันเป็นเหมือนจิตสำนึกที่มาจากข้างในกันเองเลย ซึ่งสำหรับมุมมองของนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย โอ้โห มันน่าทึ่งมากๆครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่เขาคุยกันเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องของวินัยกับน้ำใจบนท้องถนนบ้านเรานี่แหละครับ อันเนี้ยก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ทรงพลังมากเลยนะครับ คือเรื่องความรู้สึกปลอดภัยตอนข้ามถนนเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวเวียดนามหลายคนพูดเหมือนกันหมดเลย คือเขาประทับใจมากๆที่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ พอเห็นคนจะข้ามถนนปุ๊บ ก็พร้อมใจกันเบรก พร้อมใจกันหยุดให้คนเดินเท้าข้ามไปก่อนเลย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงแปลกใจกันขนาดนี้ ลองมาดูการเปรียบเทียบนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือในขณะที่เมืองไทยเนี่ยเขาเห็นรถชะลอแล้วก็หยุดให้ตั้งแต่ไกลๆเลยนะ แต่ภาพที่เขาคุ้นเคยที่บ้านเขาเนี่ยมันคือการจราจรที่แบบทุกคนต้องรีบต้องเร่งตลอดเวลา ถึงขนาดมีคนเปรียบเลยเลยนะครับว่าเวลาจะข้ามถนนที่เวียดนามเนี่ยต้องหลับหูหลับตาเดินนะครับ พอมาเจอแบบที่เมืองไทยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบ ว้าว น่าทึ่งมากสำหรับพวกเขาเลย แต่เรื่องที่น่าประทับใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องความเป็นระเบียบวินัยนะครับ มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่นักท่องเที่ยวได้เจอจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับ ลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ น่ารักมากเลย มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเล่าว่าตอนไปเดินตลาดกลางคืนที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเผลอเดินไปชนถังน้ำแข็ง จนน้ำกระเด็น ในใจตอนนั้นคงแบบเอาแล้วไงซวยแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามเลยครับ คือคนแถวนั้นเนี่ยหันมายิ้มให้ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่มันเป็นโมเมนต์เล็ก ๆ ที่เปลี่ยนความรู้สึกของวันนั้นทั้งวันไปเลยนะครับ แล้วเรื่องต่อไปเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่พีคที่สุด แล้วก็ประทับใจที่สุดที่มีการแชร์ต่อๆกันมาเลยครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนแปลกหน้าแบบชัดเจนมากๆเลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ นักท่องเที่ยวคนนี้นั่งรถแกร็บอยู่ แล้วคนขับเป็นผู้หญิง ปรากฏว่ารถเกิดยางแตกกลางทางเลยครับ ผู้โดยสารก็ทำอะไรไม่ถูกช่วยก็ไม่เป็น แต่แล้วจู่ๆครับ ก็มีรถคันหนึ่งขับมาจอด แล้วก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งลงมาจากรถ ฝ่ายสามีก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลงมือช่วยเปลี่ยนยางให้เลย ส่วนภรรยาก็เดินเข้าไปปลอบไปตบไหล่ให้กำลังใจคนขับแกร็บ แต่ที่มันสุดยอดที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือพอถามไปถามมาเนี่ย คนขับแกร็บยืนยันเลยว่า ไม่เคยรู้จักสามีภรรยาคู่นี้มาก่อนในชีวิต เป็นคนแปลกหน้ากันโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วความน่าประทับใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่นักท่องเที่ยวเขาเอามาแชร์กัน อย่างเช่น ไปเจอพ่อค้าแม่ค้าตามข้างทางที่ยกมือไหว้แล้วก็พูดขอบคุณอย่างสุภาพมาก หรือการที่ได้เห็นพนักงานในร้านค้าที่อายุ สี่ถึงห้าสิบ ปียังทำงานกันอยู่เลย แล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือการที่เจอคนที่มีรอยสักเต็มตัวเลย แต่พอได้คุยกลับเป็นมิตรมาก ใจดีสุดๆ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนภาพที่เคยคิดไว้เลยครับ ทีนี้พอรวบรวมข้อสังเกตทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ บทสนทนามันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ซึ่งเป็นช่วงที่หลายๆคนเริ่มหันกลับมามอง แล้วก็เปรียบเทียบกับบ้านเมืองของตัวเองครับ แล้วผมว่าจุดที่น่าจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุด อาจจะเป็นคอมเมนต์นี้เลยครับ เป็นความเห็นที่ยอมรับกันแบบตรงๆเลยว่า ถึงแม้เวียดนามจะพัฒนาในด้านอื่นๆ ไปไกลมากแล้วนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของจิตสำนึกสาธารณะ โดยเฉพาะพฤติกรรมบนท้องถนน พวกเขายังมองว่ายังตามหลังประเทศไทยอยู่มาก แล้วก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเล็กๆน้อยๆเรื่องที่เราอาจจะเห็นกันทุกวันจนชินตาเนี่ยแท้จริงแล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพใหญ่ของสังคมนั้นๆได้บ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ